สวัสดีครับผมโฟนเน็ตอาสานะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมายกตัวอย่าง 1 ผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับ จากหลายๆ ผู้ประกอบการที่ค้าขายกันในตอนนี้นะครับ ว่า ยุคเศรษฐกิจแบบนี้หลังจากที่มีวิกฤตไวรัสโคโรนาหรือ Covid-19 นะครับ ผลกระทบและผลพวงทางธุรกิจต่างๆนะครับ ผู้ประกอบการเขาจะเป็นยังไงกันนะครับ วันนี้ผมจะมายกตัวอย่าง 1 ผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับ 1 ร้านที่อยู่ใกล้ละแวกบ้านผมนะครับ ซึ่งผมสามารถเดินไปได้ไม่กี่นาทีนะครับ เพื่อเป็นการที่ว่าไม่อยากไปออกสำรวจไกลนอกพื้นที่นะครับ เพราะกลัวเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อโรคนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านเดินไปดูกันเลยครับว่าผู้ประกอบการที่ผมจะไปสำรวจนั้น เป็นอย่างไรนะครับ ผมจะลองไปถามลุงกับป้าเขาดูนะครับว่าผลประกอบการของเขานั้นเป็นอย่างไร แล้วก็เขามีความเป็นอยู่อย่างไรในเมื่อเกิดวิกฤตแบบนี้ขึ้นนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปร้านข้าวกันนะครับ อยู่เยื้องๆนี่เองครับผมใกล้ๆเดินไปไม่ถึง 20 เมตร ถึงแม้จะเดินมาใกล้ออกบ้านใกล้นิดเดียวนะครับ ก็ยังต้องใส่แมสนะครับ ต้องใส่แมสนะครับ นี่ครับ ถึงเรียบร้อย ร้านข้าววันนี้ มาแล้วถึงแล้ว เห็นไหมปกติ เมื่อก่อนจะมีโต๊ะนั่งเต็มนี่เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ ไม่ให้นั่งแล้วนะครับ ให้ใส่ถุงกลับบ้านอย่างเดียว ป้าแขก
ครับ
อยู่ไหน
แขกงมนี่อยู่ ครับ
นะครับ วันนี้จะมาซื้อกับข้าวป้าแขกนะครับ จะมาถามป้าแขกด้วยว่ารู้สึกยังไงเมื่อเกิดสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะครับ
แย่มากครับ
ร้านป้าแขกขายอะไรบ้างครับ
ข้าวซอยเย็นตาโฟข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
น้ำตก
มาถามป้าแขกนะครับว่ารู้สึกยังไงนะครับกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้มีผลกระทบอย่างไรต่อธุรกิจของป้าแขกบ้างไหมครับ ป้าแขกลูกค้าน้อยลงหรือเปล่าครับ
น้อยลง
น้อยลงแบบเยอะไหม
ตกมากเลย
จากวันหนึ่งนี่ขายได้ประมาณกี่ถ้วย ตอนที่ยังมามีโรคอะ
มีโรคขายได้เยอะ
ประมาณกี่ถ้วย
40-50
40-50 ถ้วย แล้วตอนนี้ได้ขายกี่ถุง ตอนเกิดโรคขึ้นเนี่ย
10 ถุงยังได้เลย
10 ถุงยังมาได้เลยกะ
<laughs>
มาถึงเลยกะ
เออ
วันนี้ขายได้กี่เจ้าแล้วครับป้าแขก
เจ้าเดียวนี่
กำลังประเดิมเลยกะ
ประเดิมฮะแม่ค้าเสื้อแดงฮะ
ฮะนี่มา เที่ยงแล้วนะกำลังประเดิมกะ โอ้ตาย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 
น่ะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ได้อาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะไปแล้วป้าแขกสวัสดีครับ ลุงแดงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ กลับบ้านกันครับ บ้านก็อยู่ใกล้ๆนี้เองนะฮะแต่อย่างไรก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมการที่เราจะต้องใส่แมสตลอดเวลานะครับ ห้ามลืมเด็ดขาดไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกลยังไงก็ต้องใส่แมสไว้นะครับ หลังจากที่ผมกลับมาจากร้านป้าแขกแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้คุยกับป้าเขาไม่ค่อยได้เยอะนะครับเพราะแกเขินกล้องนั่นเอง ที่ป้าแขกบอกนะครับก็คือว่าโดยปกติแล้ว ลูกค้าที่จะเข้ามาทานร้านแกนะครับ ก็คือลูกค้าจาก หน่วยงานต่างๆ ที่อยู่ในละแวกแถวนั้นนะครับ เป็นโรงงานเอ่ยเป็นห้างร้านเอ่ยหรือพนักงานบริษัทเอ่ยนะครับ ก็จะมาทานที่ร้านแกนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ พอเกิดวิกฤตขึ้น โรงงานก็ปิด บริษัทต่างๆ ก็เริ่มทำ work from home กัน ก็ไม่มีพนักงานมาทำงานที่บริษัทนะครับทำให้ไม่มีลูกค้านะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือว่าพอเนื่องจากปัจจุบันนี้นะครับไม่สามารถจะทานที่ร้านได้นะครับ การที่ซื้อใส่ถุงกลับบ้านนะครับ ก็เป็นปัจจัยในการเลือกซื้ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ของคนในปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนใหญ่ป้าแขกบอกว่าเขาก็จะทำกินกันเองที่บ้าน เขาก็จะทำอาหารง่ายๆทานกันเองนะครับ ก็เลยทำให้ยอดขายในแต่ละวันของแกนั้นตกไปนะครับ และในช่วงของท้ายคลิปนี้นะครับ ผมก็ถือโอกาสให้กำลังใจกับผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆนะครับ ให้ฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ปัญหามันไม่ได้อยู่กับเรานานนะครับ มันอยู่กับเราแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับ ขอให้ท่านสู้และตรงเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ว่าเราจะผ่านสิ่งพวกนี้ไปได้นะครับ วันนี้ผมโฟนเน็ตอาสา ก็จะทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงแทนทุกๆ คนในการให้กำลังใจกับผู้ประกอบการนะครับ ยังไงผมก็ขอให้ท่านจงตั้งมั่นและสู้ต่อไปนะครับ หากท่านใดชื่นชอบวิดีโอที่ผมได้นำเสนอไปนะครับ ขอให้ท่านนั้นกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆออกมานะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมโฟนเน็ตอาสาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ